กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมเที่ยวเลาะริมฝั่งโขงกันแบบจุใจเลยนะคะ เริ่มต้นจากมุกดาหารต่อกันที่นครพนม แล้วในช่วงนี้เนี่ยจะพามาบึงกาฬซึ่งก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีแหล่งท่องเที่ยวน่าสนใจ unseen สุดๆค่ะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุณผู้ชมต้องห้ามพลาดค่ะ
ตามตำนานปู่อือลือที่เกี่ยวข้องกับบึงโขงหลงนั้น เชื่อว่าเกิดจากการล่มเมืองของพญานาคที่เกิดจากความรักที่ไม่สมหวัง ระหว่างพญานาคกับมนุษย์ทำให้เมืองที่เจริญรุ่งเรืองต้องล่มสลาย ปู่อือลือนาคราชราชาจึงเป็นผู้ที่เฝ้าดูแลสถิตณบึงโขงหลงอยู่จากนั้นสืบมายาวนานตราบจนเกิดจังหวัดบึงกาฬจึงเสมือนกับบังเกิดเมืองใหม่ขึ้นมาคำสาปของพญานาคราชที่มีต่อพระเจ้าอือลือราชาจะสิ้นสลายไปและถึงเวลาสร้างบุญบารมีอีกครั้งของปู่อือลือราชาต่อมหาชน สายบุญสัมพันธ์ผู้ที่มีความเคารพนับถือได้เดินทางมาบูชาสักการะถวายบุญขอพรจะสมหวังสมปรารถนาทุกๆประการสมบัติพญานาคราชจะบังเกิดขึ้นกับผู้ที่มีศรัทธาซึ่งชาวบ้านก็มักจะบนบานศาลกล่าวหรือขอพรจากท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกครั้งที่ออกไปหาปลาในบึงหรือแม้แต่เรื่องหน้าที่การงานเรื่องต่างๆเพื่อให้สมปรารถนาเวลามีเรื่องทุกข์ทางใจจะเป็นที่พึ่งทางใจหลังจากไปที่ศาลปู่อือลือแล้วอีกสถานที่หนึ่งที่ห้ามพลาดนั่นคือที่เกาะดอนโพบึงโขงหลงเกาะแห่งนี้ตามตำนานเชื่อว่าเป็นวังพญานาคราชจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนั่งเรือเข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนเกาะแห่งนี้เพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อและความศรัทธามีการเล่าขานสืบต่อกันมาว่าเกาะแห่งนี้เป็นวังพญานาคราชซึ่งตั้งอยู่กลางบึงโขงหลงภายในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลงตำบลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวจะต้องเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่โดดเด่นกลางน้ำหลายคนรู้จักและเชื่อกันว่าเกาะดอนโพเป็นสถานที่ที่พญานาคปู่อือลือมักจะมาปฏิบัติธรรมเพราะเป็นเกาะที่เงียบสงบมีต้นไม้และมีน้ำล้อมรอบบรรยากาศก็เย็นสบายตำนานอีกบทหนึ่งเล่าว่าเกาะดอนโพคือหนึ่งในสถานที่ตามเรื่องเล่าพญานาคล่มเมืองตามความเชื่อเล่ากันว่าที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในสามแห่งที่รอดพ้นจากการทำสงครามล่มเมืองมนุษย์ของพญานาคโดยนักท่องเที่ยวหลังลงมาจากถ้ำนาคาก็จะแวะเวียนเข้ามากราบไหว้รูปปั้นปู่อือลือที่อยู่ใต้ต้นโพพร้อมกับขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลและขอโชคลาภก่อนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักท่ามกลางความเชื่อมั่นและศรัทธาสร้างรายได้ให้กับชุมชนผู้ประกอบการต่างๆเป็นอย่างมาก สำหรับการเดินทางไปที่เกาะดอนโพใช้การโดยสารแบบนั่งเรือเข้าไปโดยใช้เวลาประมาณ สามถึงสามสิบ นาที แล้วแต่ท่าเรือที่ใช้บริการว่าอยู่ใกล้หรือไกล โดยค่าโดยสารจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทขึ้นไป เมื่อไปถึงจะมีเจ้าหน้าที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลง คอยช่วยอำนวยความสะดวกในการขึ้นลงเรือ ชี้แจงก่อนจะเข้าเขตและลงทะเบียน ตรวจคัดกรอง วัดอุณหภูมิร่างกาย โดยทุกคนที่เข้าไปต้องสวมหน้ากากอนามัย พร้อมกับชำระเงินค่าธรรมเนียม เข้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลง ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาท ต่างชาติผู้ใหญ่ สองร้อย บาท เด็ก หนึ่งร้อย บาท ยกเว้นผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และคนพิการเข้าฟรี รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ